ก็กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel MIB Man in Bike ฮะ วันนี้เหมือนเดิมครับ อยู่กับ พี่แซมฮะ ร้านแซมไซเฮดเดอร์นะฮะ วันนี้ชุลหุกหน่อยใช้ iPhone ถ่ายเนาะ ไม่ได้GoPro ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ ต้องขออภัยด้วย วันนี้น้อง แบงค์นะฮะ ซื้อท่อมาใหม่ มาเปลี่ยนท่อ ช่วงนี้คอนเทนต์ก็จะประมาณนี้ฮะ ไม่ค่อยได้ไปไหนโควิดนะฮะ ก็ เปลี่ยนท่อตัดแต่งทำนั่นทำนี่ ทำไปเรื่อยนะช่วงนี้ มันออกไม่ค่อยได้นะ งานก็เยอะด้วยช่วงนี้ เป็นท่อทรงอะไรเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็ อันเก่ามันแค่เปลี่ยนแค่ปลายบอกพี่แซม เปลี่ยนแค่ปลายเฉย
ใช่ เห็นไหมไป
ไม่ไปเดินที่ไหนมานี่
ไม่จะสั่งนะ
อันนี้ รถ Z900ของน้องแบงค์นะแกก็ทำคอฟูมา เนี่ย โอ้โห งานแบบ อันนี้น่าใช้เครื่องนะ อย่างเงี้ย ประมาณนี้น่าใช้เครื่องเนี่ย
ใช่
มันสวยกิ๊บเลยเนี่ย
อืม
เป็นมือไม่นิ่งขนาดนี้
ไม่นิ่งขนาดนี้
อันนี้มัน เหมือนเรามาต่อแล้วฟืดรีบแบบฟืดไปเลยนะ
ใช่
ดูดิงาน เนี่ยมาดูงานคอท่อนะ เนี่ยแบบรอยเชื่อมเนี่ยโอ้โหแบบ คืองามจัดๆเลยเนี่ย
เข้าที่ไหน
เข้าเวรยาวในช่วงนี้
มีเวรมีกรรมก็อย่างนี้
ฮะ
มีเวรมีกรรมก็อย่างนี้นะ
<laughs> ไม่หรอก พอ เหนื่อยหน่อยแต่พอรับตังค์ก็
สบายใจ
ชื่นใจชื่นใจ
<laughs> มีงานประจำก็สบายอย่างนี้นะ
อันนี้ไปเอาของมาแล้ว อันนี้ไปเอาจากไปเอาไปขับรถตามเขาหรือเขาไปส่งที่บ้าน
โทรตามเคอรี่เลย
โอ้กูว่าแล้ว นานๆเงี้ยต้องไปถาม
พี่อยู่ไหนผมจะออกไปเอาเลย
<laughs> แกะ
ยังไงอะมีนี่อ๋อ
นี่ไง
แบงค์
อะไร
ปาทิ้งได้ไหมดิ
ปลาอะไร
ปาทิ้งเลยได้ไหมดิ
ตู้เย็น
อยู่บอก
สตาร์ทดิล่ะ
เข้าไป
ก็เป็นตะโหดเลยโอ้ระวังเด้อ
อันนี้ของอะไรนะไฟดาบเหรอ
ไปดาวครับ
ฟังเสียงนี้ได้ไหมครับโต
ระวังตกด้วย มันก็ ระเบิดระเบ้อเลยแหล้ว
พี่แบงค์เอาไหมพี่สักที
เสียวตกอ่ะ Hello Hello
อันนี้โดนมาเท่าไหร่เนี่ย
จำไม่ได้ประมาณ5,000ครับ
5,000
ไม่ใช่8,000หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ สวยเว้ยสวยสวยสวย
แก่เลยแก่เลย แล้ว
แต่แฟงว่าไอ้ที่เขาให้มาน่ะสลิปออนที่เขาให้มามันพอดีกับไอ้นี่เนาะ
ประมาณนี้ อันนี้พี่ไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
สูงไปครับสูงไป สูงไป
แต่มันก็ต้องหลุมนี้นะพี่
ขยับลงมาอีกเหรอ
ให้มันคาร์บอนตรงนี้มันอยู่ประมาณตรงนี้
เฮ้ยเหยียบนะเว้ยเหยียบนะเว้ย
ไม่เป็นไรพี่มันมีพักเท้าอยู่
มันไม่มีที่ยึด
มันก็ต้องยึดตรงรูอ่ะพี่แบงค์
เอาตรงรูไหมหรือยังไง
เอาตรงรูไปเลยครับ
ตรงรูไปเลยนะ
เดี๋ยวดูก่อนถ้าตรงรูไม่สวยผมก็ว่าน่าจะ
ก็ไม่นะ
นี่
ได้ทำ
นี่เหรอ
ได้ครับได้
ผมนึกว่าพี่โต้ขับให้ได้ผมไปทำงาน
ดู
เอาไว้ข้างในสวยกว่านะพี่นอก
เฮ้ยข้างในจะสวยได้ไง
เดี๋ยวลองให้แกทาบดูผมว่าข้างในสวย
ข้างในสวยเหรอ
นี่ไง
นี่เหรอ
ข้างในมันก็หลบส้นรองเท้าไงพี่
เออมันโดน
มันหลบไงถ้าไว้ข้างนอกก็เหยียบพอดี
ยังไงอย่างนี้เหรอ
ผมไปดูงง
เนี่ยถ้าวางไว้ข้างนอกอะเหยียบพอดี
ถ้าวางเดิมมันจะ ง่ายมาก
พี่ต้องว่าเอาต่ำกว่านี้เอาต่ำกว่านี้สวยไหม
ทำคนนี้ยังไงไปล็อกไหนล่ะ
อย่างนี้เหรอ
ไม่ให้เขาทำหูยึดให้
สวยไหมอ่ะยกต่ำๆ
จะสวยไหมล่ะ
ผมชอบต่ำๆแล้ว
ถ้าต่ำๆก็เอานี่เลยเอาไว้วันนี้
เอางี้นะ
ถ้าตามไว้ข้างในเขา
ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้
เดินข้อออกเดินท่อออกตูดเลยพี่แบงค์
เข้ามาตัวเหรอ
ต่ำๆก็เอา under เลย วาง underbody เลยต่ำ
ฟังเสียงท่อออกล่างนะท่อออกล่าง
พอ ใหม่
อันนี้ท่อออกล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ถอยถอยถอยไปหานั่งอู้
วันนี้ไอ้ช่างมีคนก่อกวนบ่
ใช่
นี่ผมถ่ายหมดแล้ว
โคตรเบื่อเลย
ถ่ายหมดแล้ว
เดี๋ยวก็เตะใส่หน้ากันนะ
โอ้ยสิ่งคนแย่ว่ะ
เมื่อหลังอ่ะมันต้องคุยกันก่อน คุยอะไรโทรปุ๊บเออว่างเหรอพี่ตอนนี้
เอา นี่ช่างคิวทอง ตาแตกด้วยล่ะ
เฮ้ย เอาก้อนหมดหรือไม่เปิดวะ
นะ หน้ามืดเลย
แล้วรถเจ้าไปซ่อม ยัง ซื้อคันใหม่ไม่ดีกว่า ไม่หมายถึงว่าก็ซื้อแบบเหมือน ไงยังไงเหมือนรถเหมือนไอ้อะไรนะ
ผมจะทำไอ้นี่อยากทำเป็น สี่ล้อ นี่ให้พี่แซมมาอ้อนวอนพี่แซมให้ทำให้อยู่
ทำสี่ล้ออะไรนี้
ทำสามล้อดิทำสี่ล้อ
พี่ไม่พี่เข้าตลอดเวลาอยู่แล้วแค่ว่าพักกินข้าวก่อน
เดี๋ยวต้องดูก่อนขับครั้งเดียว 92
พี่โรงเรียนวันศุกร์ 4 โมงเย็น
เอาแบบไม่ใช้เครื่องใช้ได้เหรอ
ยังใช้ไม่ได้ตอนนี้ใช่นี่โอนนี่ทำอยู่เป็นภาระ
ทำสองล้อ
ก็เลยพอได้ออกมาได้ถ้าอยู่มาจริงๆออกมาไม่ได้หรอก
ของแถมมีอะไรมั่งเนี่ยที่อยู่ในงานของเรื่อง ผมเห็นอยู่เข้าไปเอานิยายพี่ก๊อฟ สนิทกันไงกับพี่ก๊อฟจะออกไม่ตามนี่บอกพี่ก๊อฟ เอากันเล่นในปลาแล้วบอก
ตรงไหมพี่
อ่า
เออโอเคสวยอยู่ตรงนี้
ให้ โอเคยังโอเคยัง
พี่ทำไปเถอะพี่อย่าไปซีเรียสมากมันใช้แค่
ดีแล้วนะ
อาร์ตเอา
เดือนเดียวมันก็เปลี่ยนแล้ว
เอาอะไรอีก
ไม่ต้องเดี๋ยวเอา
เอาอีกก่อน
ไม่ใช่ถูด้วย
อันนี้คอซื้อมาใหม่วะ
นะ
ซื้อมาทั้งชุดเลย
ชุดเลยใช่ไหม
ซื้อมาแล้วมันไปเก็บเอาไม่ได้เลย
อ๋อนี่เหรอตัวยึด ไม่ใช่นั่นแหละตัวยึดน่ะ อ๋อยึดเพิ่ม
มันยึดไม่ได้
เอาไว้โยงเอาไว้โยง
มันยึดไม่ได้ไม่ใช่ไปนั้น
ชิบหายใครทำวะ
มากถ้าทำร้อนนะพี่แซมทุกคันจะต้องมาเบิ้ลอยู่หน้าร้าน
เออมันก็แปลกนะ พอแล้วมั้ง เสียดายมันเสียบไม่สุด มันเสียบไม่สุด
แต่กัมพูชาดูกัน
นิดเดียวอ่ะ เพราะว่าไอ้ตัวแกนในมันเชื่อมไม่ตรงกลาง มันไปติดก่อน พี่มันเยื่องเลยมันเยื่อง มันเยื่องแบบไหน
มันไม่ติดไฟสตาร์ทหรอ
ไหน ก็มองคันสตาร์ทอยู่ตรงไหน เออกำลังมองหาคันสตาร์ทอยู่เลยเมื่อกี้ ตายแล้วแต่ละคนโอ้เหนื่อยเลย มันตรงไหมเนี่ย ผมว่ามันจะไม่ตรงกับตัวยึดนี่แหละ ตรงไหม ดูปลายหน่อยดิตรงไหม
ไม่ตรงครับ ต้องหมุน นี่ต้องอย่างนี้ครับ ถ้าตรงนะ มันทำให้ไอ้นี่มันเสียง
ไม่ได้ไง
ต้องลองต้องมีแหวนลอง หรือไม่ก็ต้องงอตัวนั้นเข้าครับ
โอเคพอละ
ยัง ไหนลองฟังนี้มันไพเราะเพราะพริ้งไหม
พอดีไหมเนี่ยลองกำดิ พอดีนะ ประมาณเหลือ
ชอบป่ะ เป็นยังไง
นุ่ม สุดยอด
ยอดเลย
สุดยอดมากครับ แป้งดึงหน่อย
เอ้ยลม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  ลมแป๊บมันว่า
ได้ได้
ระวังหน้ารถด้วย
ค่อยๆแตะเบรกด้วย นุ่มมากอ่ะรอบเดินเบา
เออเสียงไม่ดัง
แต่ว่าตอนเขา ระวังรถระวังรถ อยากลองก่อนนะ เอารถให้หน่อย เอารถให้หน่อย
โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะ ท่อใหม่นะฮะ Akrapovic อันนี้มันรุ่นอะไรวะไฟดาบนะฮะ ก็ของน้อง <laughs> ของน้องแบงค์นะฮะน้องแบงค์ไอ้กับน้องแฟรงค์นะ เราก็เป็นเปลี่ยนท่อไปที่เรียบร้อยแล้ว ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีออกมาหน่อยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ